มือแผะแผะแผะ
อ่ะสวัสดีค่ะ ตบมือแผะแผะแผะตบมือแผะแผะแผะ สวัสด
บาลี่หีนูตอบแบบนี้ได้
ค่ะ
บาลี่ดู ไม่ใช่อย่างนี้นะ นี่ ค่ะ
มะเฟือง
ม
ส้มโอ
ะนาว
ลิ้นจี่
ลังกอง
ลังกองมีที่ไหนลังกอง
ตาพี่บี Clap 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 your hands stamp your feet stamp your leg.
If you happy and you know you clap your hand. If you happy
รู้ละ